Fight you your fail and อะไร fear and อะไรไม่รู้อ่ะช่างมันนะครับ กลับมากันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับ Lafaello Hardcore Channel นะครับ เมื่อกี้ลองอ่านดูนะครับ แม่อ่านไม่ได้ครับ มันมีอยู่อันนึงอ่านได้ว่าไอเนี่ย อะไรนะ ความกลัวฆ่ามึงไม่ได้อย่างเงี้ยเออเอ้ยฆ่าคุณไม่ได้อย่าเพิ่งหลุดกันครับ เพิ่งเริ่มเกมมันจะหลุดกันได้ยังไง ก็เกมนี้ก็หายไปยาวเลยเกมเนี้ย ก็จะมา cast ต่อครับ เพราะอย่าลืมครับ channel นี้มีกฎอยู่ว่า cast เกมอะไรมันต้อง cast ให้จบครับ ไม่งั้น channel จะอยู่ต่อไปไม่ได้ครับ เราผิดคำสัญญาไม่ได้ ก็เราจะกลับมา cast กันต่อเลยสำหรับเกมนี้ ไอเชีย อันนี้จริง cast ไปแล้วนะก่อน cast The Lord Lego แต่บังเอิญแม่งหลุดครับ cast ไปได้8นาทีแล้วหลุดกำเบยนะครับกำเบยเอ้ย18นาทีเลยเดไม่ใช่8นาที แบบหมดอารมณ์เล่นเลยนะครับ ตอนนั้น ช่างมันครับมา ไม่ต้องสนใจครับอะไรขึ้นที่หน้าจอครับ เวลาอะไรขึ้นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ สนใจคุณภาพเกมดีกว่า อันนี้ผมลองไปตั้งค่ากราฟิกดูเลยนะครับ จากการศึกษา มันลื่นขึ้นนิดนึงนะครับ ไอตามเมื่อกี้ที่เล่นแล้วหลุดอ่ะ โอ้โห ไอตามเมื่อวันไหนวะลืมไปแล้วเล่นแล้วหลุดอ่ะใช่ไหมล่ะแม่งโคตรเสียอารมณ์อ่ะ เล่นแป๊บๆก็หลุดอ่ะน่าตอนนี้ดีแล้วครับ
No, that wasn't part of our deal.
ไม่ได้หรอก นี่เป็นความลับของเรา
Like I said, I have my orders.
แล้วครอบครัวของฉันล่ะ นายจะเอาไง
But it's not necessary to destroy stars.
ฉันจะทำลายครอบครัวแกถ้าแกไม่ทำตามคำสั่งฉัน
Don't be a hard dog to get under the porch, Barry.
ใจเย็นๆไว้ก่อน ฉันจะให้นายทำเรื่องที่ สนุกกว่านี้อีก
What about my family?
ครอบครัวของฉัน
Their safety.
น่าเขายังปลอดภัยดี เฮ้ย แม่
If I play my cards right.
ฉันไม่อยากเล่นเกมนี้อีกแล้วอ่ะ เขาคุยอะไรกันเนี่ยอยากรู้จริงเลยอ่ะ ถ้าอยากรู้ต้องเข้าไปในห้องครับ แล้วเราจะรู้ครับว่าเขาคุยอะไรกัน มา เข้าไป ไอ้เชี่ยเข้าไป กึ่ง
Jill.
จิว ไบรี่
Barry, I heard someone talking.
กูได้ยินมึงคุยกับใครอะเมื่อกี้เนี้ย
Oh,
อ๋อ
you heard.
ฉันคุยกับตัวเองอะ
I think age is starting to take its toll.
มันไม่มี อะไรมากหรอกนะจิวเธออย่าสนใจเลย
Talking to myself is becoming a bad habit.
เรื่องนี้มันเป็นปัญหาของฉันน่ะ
Talking to yourself?
บอกฉันมาว่ามันเกิด อะไรขึ้น
You all right?
นายไม่เป็นไรนะ
What's gotten into you?
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ฮะ
I'm getting you worried, aren't I?
ไม่ต้องห่วงฉันหรอกจิว ห่วงตัวเองเถอะ
But don't, I'm all right.
เราต้องออกไปจากที่นี่ให้ได้
I guess this creepy mansion has gotten to my nerves.
ฉันว่าแยกย้าย กันดีกว่า จะได้หาอะไรเพิ่มเติมได้มากกว่านี้นะ
Anyway, I
เดี๋ยวฉันจะต้องขอตัวไปก่อนแล้ว กัน
think I'll go outside, get some fresh air for a change.
แล้วก็เธอเองก็ ระวังตัวให้ดีๆล่ะที่นี่มันชักจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลมากขึ้นเรื่อยๆ
Don't worry.
ไม่ต้อง ห่วงนะจิล
I'm just going to get some fresh air.
ฉันจะต้องพาเธอออกไปจากที่นี่ให้ ได้
If I'm lucky, I'll get to waste some monsters along the way.
เธอเองก็ ระวังตัวให้ดีแหละ ได้เลย เดี๋ยวจัดการให้ ที่เหลือเดี๋ยวฉันจะระวังตัวเอง นะครับ หลังจากนี้นะครับ เราก็เริ่มรู้เรื่องแล้วนะครับ ว่าแบรี่นี้มีอะไรไม่ชอบมาพากลครับ ผมไม่เชื่อหรอกครับว่าจะคุยอยู่กับตัวเองอะมันต้องมีสักอย่างครับ เฮ้ยหมวกคาวบอย เอ้ย เก็บได้เปล่าวะ อะไร nothing เอ้ยทำไมเก็บไม่ได้อะโอ้โห เก็บมาใส่นี่เท่อะเท่อะไปครับ เรื่องบางเรื่องอย่าไปสนใจครับ เดี๋ยวมันจะไร้สาระเกินไปนะครับ ตื้อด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 ื้อเข้าไป เข้าไป เปิดประตู เข้าไปข้างในอ่าฮะโอ้โห ในนี้มีอะไรเอ่ย ไม่มีอะไรอ่ะ เฮ้ยกุญแจ ไป ออกมาจากห้องนี้ครับ เร็วสิ ฉากเปิดประตูนี่มันช้าตลอดเลยหรือไงฟะ ไปออกมา เฮ้ย เมื่อกี้เสียงใครเดินแสบแสบเมื่อกี้นี้ ผมจะทำเป็นไม่ได้ยินแล้วกัน เอ้ย เมาส์นี่มันอีมีไงเนี่ย เอาออกมาอย่างนี้ครับ เรียบร้อยครับ ตอนนี้เราไม่มีเมาส์มากวนใจนะครับ ไป frame rate ตกไม่น่าเชื่อ ขนาดปรับกราฟิกจากการศึกษาด้วยตัวเองเลยนะเนี่ย ไม่ยอมปรับหรอกตามที่เขาแนะนำให้แต่เราจะปรับเองครับ ที่มันเหมาะกับคอม frame rate ตกเลยครับ การเป็นเกมเมอร์ที่ดีนะ เราต้องศึกษาการปรับเกมนะครับ ไม่อย่างนั้น มันจะไม่ได้ครับ มันจะไม่ได้ ไป ตอนนี้ไม่รู้นะครับว่าเสียงผมเป็นยังไงบ้าง เพราะว่าอันนี้ผมลองใช้ driver เสียงอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมลองเช็คผลงานที่ผ่านมาเสียงผมค่อนข้างที่จะเละและเสียนะครับ ผมก็เลยลองปรับดูครับ เพื่อเสียงมันจะดีขึ้น อันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ part นี้ก็อาจจะจบเร็วหน่อยแล้วกันนะ เพราะว่าผมอยากจะลองดูว่าเสียงผมเป็นยังไงตอนนี้ไอเชียนะครับ อะไรในนี้ไม่มีอะไร เอ้ยอะไรอะส่องแสงโอ้โหได้ magazine ปืนมาแล้วครับ อะไรอีกอันหนึ่งอะอะไรอยู่อะไรอะไรอะไรต้องเก็บต้องเก็บ อะไรอะเก็บไม่ได้โอ้โหได้ปืนใหม่ครับ อ้าวมีกระสุนนัดเดียวเหมือนจะเป็นปืนที่บรรจุกระสุนได้ทีละนัดนะครับ มองจากผ่านๆเลยนะครับ บรรจุไหนเราลองใช้ดูดีกว่า ลองใช้ดู เติมกระสุนไม่ได้ อย่าบอกนะว่า เอ้า แล้วมันจะต้องเอากระสุนอะไรใส่ลงไปวะเนี่ย เอ้า อะไรของมัน ไม่ต้องไปสนใจครับ ไปเก็บไป มันคืออะไรผมไม่รู้ครับ เข้าไป ในห้องมีอะไรอ่ะ อยากรู้จังเลยอ่ะ นะครับ มาเข้ามาในห้อง ผมมั่นใจครับไอ้ตัวนอนอยู่มันต้องลุกขึ้นมาครับ เราจะยังไม่อะไรอะไรเสียงอะไรอ่ะ อะไรอ่ะตรงกระจกไม่มีอะไรให้เก็บเลยอ่ะ เฮ้ยเรารีบๆเก็บของจากห้องนี้ดีกว่ามันชักจะไม่ปลอดภัยแล้ว ป้าปล่อยน้ำครับปล่อยน้ำ เดี๋ยวนี้จะมีอะไรอยู่ข้างในให้เราเก็บครับผมอยากรู้จังเลย ได้อะไรมาโอ้โหกุญแจครับ ไป รีบออกจากที่นี่เหลือเสียงแม่งหลอนมาเกมแม่ง เสียงเกมแม่งหลอนน่ะไอ้เชี่ย ไปออกมา ไป บินไปจิวของเราเราต้องออกจากที่นี่ให้ได้ จงเอาเรื่องนี้ไปเล่าให้คนรุ่นหลังฟังนะจิวว่าเฮ้ยกูเป็นตำรวจในตำนานเลยนะกูผ่านเหตุการณ์นี้มาได้นะครับไปเข้าประตูไป ตอนนี้เราอยู่ไหนกันแล้ว กึ่งมาวิ่งต่อครับตรงนี้ โอเคไปเลี้ยวซ้ายครับเลี้ยวซ้ายครับผมไม่หลงทิศครับ เลี้ยวซ้ายเดินตรงไปแล้วก็เลี้ยวขวาครับเข้าประตูห้อง002ตอนนี้เราอยู่ในห้อง002นะครับเราไม่รู้นะครับว่าเราต้องมาเผชิญหน้ากับตัวอะไรเพราะผมได้ยินเสียงอะไรดังๆแสบๆตอนแรก เฮ้ยไม่มันหันมาแล้ว กึ้ง อ้าวเฮ้ยโทษทีว่ะ ไม่น่าเชื่อว่าจะรอดมาได้ไปนอนหลับไปซะ ไม่ได้พูดซะนานเลยนอนหลับไปซะ เอ๊ะแล้วว่าต้องพูดว่าหัวขับไปซะนะครับ คิดถึงจังประโยคนี้ มันต้อง เราจะมีโอกาสได้พูดตอนที่เรายิงหัวซอมบี้กระจุยเท่านั้นนะครับไม่งั้นเราจะไม่ได้พูดครับอันนี้ ไม่ชอบพูดพล่อยๆครับ ไป ลงบันไดอ่ะข้างล่างจะมีอะไรอ่ะมันต้องเป็นอะไรที่อันตรายมากแน่ทางเดินลงอยู่ โอ้ สถานที่แบบนี้ เฮ้ยถังดับเพลิงเอาไปฟาดซอมบี้สำรวจได้ไหมไม่ได้เอาถังดับเพลิง เฮ้ยถังดับเพลิงทำไมโอ้ไม่ open world เลยเกมไม่เหมือน Left 4 Dead เลย Left 4 Dead นี่ไอ้นี่ได้อะอะไรนะ ไม่ต้องสนใจครับอะไรมันขึ้นตรงหน้าจอครับ ไม่เหมือน Left 4 Dead เลย Left 4 Dead นี่โอ้โหเก็บถังดับเพลิงมาตีหัวเอ้ยใช่ Left 4 Dead เปล่าวะ นะครับได้ เราวิ่งเอ้ยทำไม BGM หายไปเลย ดีละไม่งั้นแม่งหลอน BGM แม่งหลอน นะครับไปดันไป มันเบาหรืออะไรเนี่ยจิวเราถึงดันได้แบบไม่เหนื่อยเลยนะครับตรงนี้ เพราะว่าเกมนี้ไม่มีแท็บ stamina ครับนับเป็นข้อดีอย่างหนึ่งของเกมครับไม่งั้นวิ่งวิ่งแล้วเหนื่อยมันจะอยู่ไม่ได้ครับตรงนี้ ตุย น่ะมันมาแล้ว BGM ถึงจะมาช้าไปหน่อยนะครับแต่มันก็ยังมาครับ ไป เออเฮือ เออเฮือ อีกไม่นานจะถึงจุดที่เราเล่นแล้วหลุดครับแล้วผมเลิก cast ไปเลยแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก่อนอีกไม่นานจะถึงครับ เราต้องรู้กันให้ได้ครับว่ามันจะหลุดหรือไม่เกมนี้ ไปดันไป ดันไปโอเค ไปดันต่อ อือเฮือหนักไหมจิว โอเคนะไม่มีปัญหา ดันต่อ ไม่ BGM แม่งหลอนว่ะเกมแม่ง อันนี้ยังไงผมก็ต้องให้คะแนนนะครับว่า BGM แม่งหลอนมากนะครับ ไปอ้าววิ่งไปจิวของเรา เอาล่ะ ตรงนี้แหละครับไอ้สมุนไพรเวนตะไลนี่แหละครับผมเก็บแล้วเกมหลุดเลยไหนดูด้วยครับคราวนี้เก็บมันจะหลุดไหม ตึ๊กเป็นไงเฮ้ยไม่หลุดโอ้โห เป็นไงอ่ะโหคนเทพก็เงี้ยโอ้เพราะผมหล่อครับผมหล่อก็ไปตั้งค่ากราฟิกเกมนะครับผมหล่ออันนี้ผมหล่อ ไปลงไป โอ้มีน้ำท่วมอย่างนี้แน่นอนครับว่าเทียบกับภาคแรกไอ้ที่ผมเคยเล่นแล้วมันจะต้องเป็น ปลาทูยักษ์ครับต้องเป็นปลาทูยักษ์แน่นอนครับตรงนี้เราจะได้เจอปลาทูยักษ์ในสภาพไหนครับภาคนี้ เรามาดูปลาทูกันครับ มาแล้ว เป็นไงบ้าง ใช้ได้นะเอ้ยปลาทูมาแล้ว เอ้ยปลาทูไอ้ยาเอ้ยโอ้โห เอ้ยแม่งปลาทูแม่งกัดผมแล้วอะ เอ้ย ปลา <laughs> ไอ้วิ่งวิ่งวิ่งเร็วเร็วเร็วจิววิ่ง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 ปลาทูเอ้ย มันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ววิ่งไปเอ้ยอย่าเอ้ย กึ่งรอดตายมาได้ครับไอ้เชี่ยเป็นไงหันหลังให้ปลาทูครับมันทำอะไรเราไม่ได้ครับตอนนี้ ไปเข้าประตูไปอ่ะ โอเคนะใช้ได้อยู่ ไม่มีใครสามารถจะชนะผมได้ครับตอนนี้ ลงบันไดไป โอ้ยอดมากจีของเรา ใช้ได้โอเคนะ ไปตรงนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวก่อนเราต้องสำรวจข้าวของก่อน เอ๊ะไอ้นี่ประตูตรงนี้ตอนนี้เราอยู่ในน้ำนี่ใช่ไหมถ้าเราเปิดน้ำก็จะทะลักเข้ามาเพราะฉะนั้นเปิดแม่งเลย เปิดไม่ได้ครับมันให้เราเห็นอย่างนี้ The door is held tight shut เอาง่ายๆแล้วกันประตูเปิดไม่ได้แม่งมีน้ำอยู่แต่ไม่เผลอกดอีกรอบนึงซะงั้นน่ะ ไปครับ ประตูไม่เท่อะเฮ้ยเหมือนอยู่ในเรือดำน้ำเลยว่ะโอเคนะครับอยู่ในเรือดำน้ำตอนนี้คิดซะว่าเราอยู่ในเรือดำน้ำครับ ก่อนอื่นเราต้องสำรวจทุกอย่างตรงนี้ก่อนครับเอ๊ะอะไร หนึ่ง หนึ่งวาวหนึ่งนะครับ ไปสำรวจ อะไร มันคืออะไร มันให้เราทำอะไร error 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 นะครับ error ต้องแก้อาการคอม error จึ้งอ้าวเฮ้ย อ้าวบรรลัยแล้วมึง
Emergency, emergency, unknown source of pressure detected.
critical อะไรเนี่ยบรรลัยแล้ว
Locking all doors to achieve maximum safety.
เร็วเร็วเร็วเรามีเวลาจำกัดน้อย ไม่ใช่นะครับเอ้ยเอ้ยเร็วเร็ว ไงต่ออ่ะ อุ้ยเร็วเร็วเร็วมันแม่ง error อยู่ไอ้ปลาไอ้ปลาทูแม่งมาแล้วไงต่อ ดึงลงมาไงต่อ เยสผ่านแล้ว
Reaching 30% of pressure threshold.
ทำเมื่อไหร่ อะไรอ่ะอายเอ้ยงานเข้าแล้วทำไงดีวะเนี่ย เอ้ยโอ้โหแม่งกระแทกเต็มแรงเลยนั่นน่ะเอ้ยไอ้ปลาทูยา เอ้ย อะไรเนี่ยตรงนี้ อะไรมันที่เลือกวาล์วหนึ่งใช่ไหมเมื่อกี้ผมดูแล้วไงต่อ เร็ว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 30% แล้ว critical กู
Reaching 50% of pressure threshold.
เร็ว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  โอ้ยเฮียแม่งรุนชิบหายเลยตรงนี้แม่งโอ้ย50%แล้วมันยังไม่ทันกระแทกเลย50%แล้ว เฮ้ยเร็ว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  เร็ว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 
Activate emergency drainage system immediately.
ผ่านแล้วไอ้เชี่ยไป โอเคนะ 50% ครับตรงนี้อยากรู้จังถ้าเป็น 100% นี่จะเป็นยังไงวะกระจกมันจะแตกหรือยังไงครับเนี่ย ไป เอาละโอเค ไงต่อ ไงต่อครับโอ้เขียวแล้วครับสัญญาณเตือนหายไปแล้วเทพอ่ะ จิวเราแม่งเทพอีกแล้วโอ้แม่งกดทุกอย่างมั่วได้เลย รู้ทุกอย่างครับจิวของเรา ไปออกไปจากที่นี่กันครับเพื่อไม่เสียเวลาไปนะครับ เอ้ยเดี๋ยว เก็บไว้ดีกว่า อย่างน้อยเอาไว้ใช้ดาบหน้าก็ได้นะครับตรงนี้เราจะยังไม่เปิดดูครับว่าข้างในมีอะไรเราจะเปิดตอนท้ายเลยครับอยากรู้ลุ้นกันครับลุ้นกันว่าเป็นอะไร หรือไม่ผมอาจขี้เกียจรอนะครับอาจเปิดดูเลยนะครับแล้วแต่อารมณ์ครับ โอเคไปกันครับ อ่าฮะออกมาแล้วโอ้มีน้ำเต็มไปหมดเลยนะครับตรงนี้ น้ำ อ้าวแล้วเราต้องไปทางไหนวะเนี่ย ไม่น่าเชื่อ ตรงนี้นี่เคยน้ำท่วมมาก่อนใช่ไหมล่ะหลอดไฟบางดวงยังทำงานได้อยู่อ่ะ แม่งเทพอ่ะประตูไม่ขึ้นสนิมเลยอ่ะไม่รู้ท่วมมานานขนาดไหนแล้วนะครับเห็นไหมหลอดไฟก็ยัง อ๋อมันเป็นหลอดไฟแบบไอ้นี่เคลือบไอ้นี่ไอ้นี่หุ้มไอ้นี่ใช่ไหมพลาสติกหุ้มไว้เลยไม่เสียผมมีสายไฟมีทุกอย่างอ่ะ อะไร ปลาทูยักษ์ไอ้เหี้ยมานอนตรงนี้ไอ้เหี้ยแม่งเสียวอ่ะจะมีอะไรไหมเนี่ย เสียวอ่ะ อะไร นั่นไง นั่นไงโอ้ไม่ ผมมั่นใจว่าผมมั่นใจครับเพราะผมตกถ้าผมลงไปผมตายแน่ก่อนอื่นเราต้องดูก่อนครับอะไร เฮ้ยดันแม่งเลยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลย นอนหลับไปซะ กึ้ง ไอ้ที่จริงๆน่าจะโดนช็อตไปด้วยนะเนี่ยว่าที่มันยืนอยู่มันเป็นเหล็กไม่ใช่เหรอหรือเพราะว่าใส่รองเท้าอยู่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับตรงนี้ ไป โอเคนะโอเค โหปลาเราดิ้นเลยครับ ดิ้นเลยครับปลาทูเราตอนนี้ นะครับ ไป จะได้อยู่นะโอเคนะ เอาล่ะตอนนี้เราได้กุญแจอะไรมาเนี่ย ผมไม่รู้นะครับไม่ทราบด้วยแต่เดี๋ยวก็คงได้คำตอบกันครับอีกไม่นาน ใช้ได้อยู่ โอเคนะ ไปครับ ออกไปจากที่นี่กันเถอะ อ่าฮะ ไปเปิดประตู เอาล่ะตอนนี้เราก็คงต้องออกทางนี้แล้วสินะ ไอเชีย เอาล่ะเมื่อกี้นี้ผมเอามือไปลองปรับเขาเรียกว่าอะไรวะเอามือไปจับให้ไมค์มาอยู่ใกล้ปากมากขึ้นนะครับ ตอนนี้เสียงผมเป็นไงอยากรู้จังเลยอ่ะ เฮ้ยกระสุนปืนแมกนัมกูยินดีทิ้งยาเลยอ่ะเพื่อเก็บอ่ะพูดจริงๆนะครับเพราะว่ามันสำคัญมาก มันสำคัญมากเลยนะลูเซียส ไปเติมไปเพราะว่าปืนนี้มันจะทำให้นายสามารถสู้กับบอสใหญ่ของเกมได้นะ นายต้องเข้าใจไว้ด้วยนะ เข้าใจนะจิว ไปเถอะออกไป แล้วคริสหายไปไหนทั้งเกมเลยอ่ะคริสเรดฟิลของเราอ่ะ ไปนะครับ ไปออกไปเออโห unlock the door โอเคนะ ไป เอาละวิ่งกลับไปทางเดิมครับเดี๋ยวก่อนดิแล้วกุญแจเมื่อกี้กูต้องไปใส่กับอะไรวะ ไม่รู้ครับเราวิ่งมั่วครับเดี๋ยวเราก็รู้คำตอบเองครับผมมั่นใจครับอีกไม่นานเราก็คงได้รู้คำตอบกันนะครับ ขึ้นบันไดไป ขึ้นสู่เวหาของเรา ไปออกจากห้องนี้ไป เราจะลองสำรวจดูมั่วๆแล้วกันนะครับ หรือว่าเราควรจะไปเก็บข้าวของก่อน ผมว่าไปเก็บข้าวของก่อนดีกว่านะครับ หรือว่าไม่ต้องวะ เฮ้ยอะไรอะเข้าไปดูเร็ว เมื่อกี้เรา unlock the door แล้วก็ให้ทิ้งกุญแจไปเพราะฉะนั้นช่องเก็บของเราจะมี1ช่องครับ ถ้าผมเดาไม่ผิดตรงนี้ เราจะต้องผมจำได้แล้ว เอ้ยไอ้พึ่ง โอ้โหโอ้โหเออเออเออสำรวจศพ ได้อะไรมา ยาฆ่าแมลง เอ้ยเดี๋ยวเราวิ่งไปตรงนี้มีโอ้โหอื้อเลยอื้อมาโอ้โหโอ้โห เออ อะไรเนี่ย เราเข้าไปใกล้มันไม่ได้อะ มันบอกว่าเราเข้าไปใกล้มันไม่ได้อะไรวะเนี่ยนะ มันให้เราหนีออกมาเอ้ยเดี๋ยวไม่เหมือนภาคแรกเหรอภาคแรกนี่ เราวิ่งเข้าไปเก็บตรงรังมันได้เลยไม่ใช่ภาคนี้มันให้เราหนีเนี่ย เอาหนีครับหนีหนีหนีไปไปไป โอ้จิวภาคนี้แม่งใจไม่ถึงเหมือนภาคแรกเลยภาคแรกแม่งวิ่งเข้าไปเก็บไม่ง่ายเลยแล้วรีบวิ่งหนีออกมา แสดงว่า <coughs> ไอ้นี่เราจะต้องใช้ทำอะไรสักอย่างนะครับผมมั่นใจ แล้วก็ตรงนี้เรายังไม่สำรวจเลยมีอะไรอยู่อ่ะเฮ้ยมีอะไรอ่ะ อ๋อตอนนี้เรายืนอยู่ตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นนั่นไงเป็นรูอยู่ครับ นั่นไงเสร็จกูละมึง โดนแน่ รับไป โอ้โหจิวเราเร็วมากอ่ะขี่ใส่อย่างนี้เลยเหรอวะโอ้โห จิวเป็นคนอย่างนี้นี่เองฉันจะไม่ลืมเธอเลย เอาล่ะมันจบลงแล้วตรงนี้ ไปกลับเข้าไปนะครับในห้องเดิมนะครับ แล้วเก็บของมาของที่วางอยู่ตรงนั้นคืออะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะต้องไปสำรวจดูอ่ะอ๋อฮะ นะครับ มา เฮ้ยเดี๋ยว magazine กระสุนปืนเก็บ แน่นอนครับว่าเราต้องเก็บ เอาล่ะเราลองวิ่งไปดูครับเราอุตส่าห์ฆ่าผึ้งได้ข้างในจะมีอะไรครับผมอยากรู้ครับ เรามาจนถึงแล้ว อะไรเนี่ยได้กุญแจมาอีกแล้วครับ Resident เอ้ยใช่ Resident เปล่าวะเมื่อกี้อ่านแวบๆ Resi อะไรไม่รู้คำอ่านไม่ออกครับช่างมันครับ โอเคนะไม่มีปัญหา วิ่งไป แล้วมันให้ทิ้งครับ ห้องนี้ผมจำได้ครับแน่นอนครับว่าหลังประตูบานใหญ่นั่นต้องเป็นบอสแน่ครับถ้าเทียบกับภาคแรกแล้วนะ นี่แหละข้อดีของคนเล่นภาคแรกมาก่อนเพราะฉะนั้นเราไปจัดการข้าวของในตัวก่อนครับ ยี่อยากเห็นหน้าบอสจากภาคนี้บอสจะเป็นยังไงจะเป็นปลาหมึกยักษ์อีกหรือเปล่านะครับถ้าเป็นปลาหมึกยักษ์อีกครั้งนี้ผมสัญญาเลยผมจะเอาภาพปลาหมึกอีกตัวมาแปะไว้ครับเหมือนจากภาคแรกครับเอาปลาหมึกมาแปะไว้กับต้นไม้ก็เท่อะ เฮ้ยคนดูมันคงคิดอะเอ้ยมึงเอาภาพอะไรมาแปะวะเนี่ย นะครับพ่อครับไร้สาระแล้วครับไร้สาระแล้วไปเข้า เขาเรียกว่าอะไรวะ เข้าสาระกันเหมือนเดิมครับ หรือว่ารายการเราไม่มีสาระอยู่แล้วก็ไม่แน่นะครับตรงนี้ นะครับไปกันครับไปเข้าประตูไป นี่ผ่านมากี่นาทีแล้วเนี่ย21 นาทีครับจัดต่อครับยังมีเวลาเหลืออีกเหลือเฟือยังมีเวลาอีกเหลือเฟือครับตรงนี้ผมไม่ save ด้วยครับผมจะ save เฉพาะตอนจบ part เท่านั้นครับเราเปลี่ยนกติกาใหม่แล้วครับ save บ่อยๆเดี๋ยวคนดูมันคิดครับเดี๋ยวคนดูเขาคิดครับว่าเฮ้ย มึงมาเล่นเกมมึง save บ่อยจังวะ อย่างนี้ rank ตอนออกมามึงก็ต่ำเดอย่างนี้นะครับไม่ได้ครับ โอเคนะ Mansion Key เอายาบีบชุดดีกว่านะครับตอนนี้เริ่มมียาอยู่2ชุดแล้วก็กระสุน rocket launcher ควบคุมน้ำวิธีเอ้ยใช่ rocket เปล่าวะ grenade launcher ครับน่าไปกัน ไปจะเป็นตัวอะไรเราก็ไม่กลัวครับตอนนี้เราเป็นผู้ยิ่งใหญ่อยู่ครับ เราอยู่เหนือทุกสิ่งครับตอนนี้หรือเปล่าวะ นะครับ ไป จิ้ว เธอต้องสู้กับมันนะ ไม่ว่ามันจะเป็นตัวอะไรอ่ะเธอต้องสู้กับมัน เพราะว่าเธอคือหนึ่งในไม่กี่คนที่รอดตายจากที่นี่ไปได้ หรือว่ามีแนวโน้มที่จะรอดนะครับใช้คำว่าแนวโน้มดีกว่า เพราะไม่มีอะไรฟันธงได้ครับว่าดาบหน้าเราจะไม่ตายเลยนะครับไปไป เข้าประตูไปอ่ะ เปิดประตูเร็ว เอาละผมเริ่มจะรู้แล้ว เริ่มจะรู้เลยนะครับว่าเราจะไปกันยังไงตรงไปตอนนี้ เราลุ้นตอนนี้ลุ้นกว่าครับว่าบอสเป็นตัวอะไรมันจะเป็นตัวเดิมหรือเปล่าเดี๋ยวเปลี่ยนตัวมาลุ้นกัน ก่อนวิ่งไปครับเราต้องเข้าไปสำรวจห้องนี้ก่อนครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเพื่อจะมีอุปกรณ์ช่วยเหลือเราได้นะครับ เข้าไปมีอะไรให้ช่วยเหลือเรามีอะไรช่วยเหลือเรา โอ้โห เห็นร่างแล้วหมดแรงเราพูดจริงๆนะครับเห็นร่างแล้วหมดแรง เฮ้ยเดี๋ยวพูดถึงร่างต้นไม้ ภาคนี้ก็น่าจะมีผสมเซรุ่มเหมือนกันนี่ใช่ไหมอ้าวแล้วกูปล่อยน้ำเพื่ออะไรวะ อะไรวะกูปล่อยน้ำเพื่ออะไรวะนั่นน่ะ อู้แล้วกูมาทำไมวะเนี่ย เอ้ยหรือว่าภาคนี้มันเปลี่ยนจากไอ้นี่เอาเซรุ่มไปปาใส่รากมันแทนเปลี่ยนจากอันนั้นเป็นปล่อยน้ำแทนวะเออเว้ยแม่งเปลี่ยนแน่เลย โอ้โหเห็นรูปภาพแล้วเป็นส่วนๆอย่างนี้อะไรเนี่ย ไม่ต้องไปอ่านครับอ่านไปก็ไม่เข้าใจครับตรงนี้ นะครับโอ้โหเฮ้ย ดอกเอ้ยตัวไม่ใช่อะไรวะ ผีเสื้อโอ้ผีเสื้อกลางคืนสวยอ่ะ นะครับเนี่ยเป็นสิ่งสุดท้าย อันสวยงามที่เราจะได้เห็นก่อน สิ้นชีพนะครับอ้าวเฮ้ย มีจุด save ตรงนี้ด้วยไม่สนใจครับ ไปอ้าวเฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้วะ หรือว่าหันไม่ถูกมุม เอาล่ะผมอยากเห็นภาพผู้หญิงคนนี้ตอนสวยจังเอ้ยตอน รวมร่างเสร็จแล้วผมต้องเห็นให้ได้ครับ โอเคนะโอเค เฮ้ยจะได้แล้วโอ้โหเริ่มเป็นตัวแล้ว มันมากครับมันมากตรงนี้ โอเค โอ้มีเซ็นเซอร์ด้วยครับตรงนี้ ไปประตูเปิดแล้ววิ่งไปเลย เข้าไป ในดูเดนหน้าบอสในที่สุดเราก็ได้เจอบอสแล้วอาเชียนะครับ ไปมา หยิบอาวุธเลย ไหนบอสโอ้โห มันก็ไม่ต่างจากเดิมมากเลยนะครับไม่มี sound effect ด้วยครับ เอ้ยไม่ใช่ไม่มี BGM ด้วยครับ โอ้ ทำมาลังการมาก1 2อู้เฮ้ยเฮ้ยสู้สู้สู้มันสู้อ่ะ3 4หมดแล้วครับตรงนี้เติมกระสุนนะโอเคนะ นี่อ้าว อะไรมันเป็นไรอ่ะ เหมือนมันจะอ่อนแรงแล้วล่ะนะ ยิงมันเลยยิงมันเลยยิงมันเลย โอ้โหมันเอาอะไรมาสาดใส่ผมเฮ้ย อ้าว เฮ้ย ตายแล้วเหรอ อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวดูสภาพมันครับ โอ้โหเช่นเคยครับกลับไปหดเหลือแค่นั้นครับข้างบน คืออะไร สักทีนึงเถอะเอาฮาเฮ้ยแม่งหลุดด้วยเอ้ยยิงต่อยิงต่อมัน เอาล่ะพอเหอะครับ เปลืองกระสุนครับผมว่ามันคงไม่คืนชีพไปละมันคงจะนอนหลับไปแล้วล่ะครับตอนนี้นอนหลับไปซะ แต่ ที่อยู่นะสำหรับบอสตัวนี้ ดูสิโอ้โหเป็นดอกนี่สวยมากเลยนะครับ น่าเสียดายที่มันเป็นปีศาจไม่ใช่สิ่งงดงาม อะไรเนี่ย จบ ฆ่าบอสได้โดยที่ไม่ต้องเติมเลือดเลยอ่ะแถมเสียเลือดไปจิ๋งเดียวเองด้วยอะไรเนี่ย นะครับไปออกประตูไป นะครับ อ้าวเร็วเปิดประตู เปิดประตูเสร็จแล้วก็รีบวิ่งไป เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสายตาเราดีครับ โอ้โหแม่งโผล่มาจะจ่าหน้าเลยนะครับมองไม่เห็นก็ตาบอดแล้วตรงนี้ โอเคนะไปกัน <coughs> โดนหวัดกินแล้วครับไม่ใช่โดนหวัดครับแค่ ระคายคอนิดหน่อยครับตอนนี้ แค่การระคายคอน่ะมันไม่มีปัญหาหรอกนะสำหรับคนอย่างฉันน่ะ ไปเอาอะไร ปังเฮ้ยใครอะ เฮ้ย เวสเกอร์ นายเองเหรอจิว
Jill. So you're safe.
อยู่ดีก็โผล่มาตกใจ นะ
That's what I was going to say.
นี่ตกลงนี่นายหายไปไหนมาเนี่ยฉันตามหานายแทบแย่เลยนะ
I apologize.
ขอโทษทีนะที่ ฉันต้องหายตัวไปตอนนั้นเพราะ
It was all I could do to protect myself against those strange creatures.
ว่า มันเกิดเหตุการณ์บางอย่างขึ้นน่ะฉันเลยต้องหนีมาหลบอยู่ที่นี่
I understand.
ฉันเข้าใจนะว่าเธอเอาตัวรอดแต่ว่าหัดบอกกันบ้างสิ
Anyway, it's good that you're safe.
Did you notice
ขอโทษทีนะที่ไม่ได้บอก
Barry, he sounded a little flaky.
แบรี่ เขาดูเหมือนจะมีอะไรไม่ชอบมาพากลนะ
Now that you mention it, yeah.
ฉันเองก็คิดเหมือนกันน่ะแล้วทำไม ล่ะ
I'll keep a close eye.
แบรี่เขายังไงกันเหรอ
Maybe it's quite natural under these circumstances.
ไม่รู้ สิ ฉันว่าต้องระวังตัวกันไว้ดี กว่านะ
It's not really our standard operation.
เขานี่ไว้ใจไม่ได้แล้วล่ะดูจาก สภาพแล้ว
Jill, our first priority is to get out of here.
ที่นี่มันต้องมีไม่ชอบมาพากลมากกว่านี้แล้วฉันรู้นะ
I agree.
There are still rooms in that mansion we can't get into because they're locked up.
รู้ อะไรหา บอก มา เฮ้ย
I've been looking for ways to...
ใครไม่ โทรมาวะโอ้กำลังแคสเกมเลยอยากดังไงครับ
Okay, if there's anything, I'll go back to the other mansion.
เดี๋ยวค่อยไปรับ ครับโอเค เวสโกเดี๋ยวฉันไปรับโทรศัพท์ ก่อนนะได้เลยจิวไม่มีปัญหา
I'm counting on you.
นะครับต้องรับโทรศัพท์ก่อนครับเพราะฉะนั้นแป๊บนึง เอาล่ะนะครับโอเคอีกครั้งนะครับกลับมากันนะครับตอนนี้จิวรับโทรศัพท์เสร็จแล้วครับ ใครโทรมาหาจิวอะแฟนหรือเปล่าอะเฮ้ยอะไรอะ เฮ้ย ปัง <laughs> โอ้ยจิวมึงเร็วมากเหยียบเขาตายอะโอ้ มึงสุดยอดอะ อ้าวเฮ้ยนี่แค่มา28 นาทีแล้วนี่เอ้ยมาออกไป นะครับก็ที่ได้อยู่นะจัดการข้าวของให้เสร็จซะ ไปมาเร็วมาเร็ว เข้าประตูไปอ่ะ มามันก็ เล่นมานานพอสมควรแล้วนะครับมันก็ To be continue ครับเจอกันปาร์คหน้าบ๊ายบาย